ความถี่ 97 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
อ่ะผ่านมา
ครับ แล้ว digital load meter ของเราที่เราจะวัดมี 3 ย่านคือย่าน forward reflect แล้วก็วัดค่า SWR นะครับ forward ได้ power ได้ 6.6.1 ครับ แล้ว reflect ได้ 0 ครับ ส่วน SWR ได้ 1.0 ครับ
ปรับไว้6ได้1ต่อ1ใช่ไหม
ครับ
อ้าวลูกพี่ลุกขึ้นมาดูหน่อยเอาสาธิตให้ดูอีกครั้ง เพราะว่าเพื่อนไม่ครบ15 นาทีนะ
ครับนี้
เอาเรียกแล้วลองจิ้ม
วัดค่า power forward นะครับ จะกดที่ SWD SWD CW นะครับ
15 นาทีมันก็ต้องไป
ลองเขียนยังไงอันนี้เหรอ
กำลังไม่ได้
อ้าว
ตอนนี้เพื่อนเหลืออีก5 นาทีนะ
อันนี้ค่าที่ออกมาจะเป็น 6.1 นะครับ
ครับครับ
reflect
ไอ้ใหญ่บอกเราหน่อย
C reflect CW จะออกเป็น
ใหญ่
0 นะครับไม่มีค่ากำลังสะท้อนกลับมาเลย
เนี่ยก็ อันเนี้ย อันนี้นะครับผมนะครับ
max กับ min สิครับ
ครับ อันไหนแม็กครับ
ลองกดดูก็ได้นะ
เนี่ย max นี่ min ครับ ครับ นี่ SWR นะครับค่าจะว่า 1.0 คือ
ครับไม่ต้องบอกแล้วครับรู้แล้ว
1.1 ต่อ 1 ครับ คือค่าที่ดีที่สุด
โอ้โห
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับพี่
ลองถาม
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
ครับ
ผมพี่เอาไว้ทำอะไรครับ
สามเหลี่ยมเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย
คุณก็หยุด
ฮะ stop เดี๋ยวครับ ก็ลองกดด้วย
อ่านค่ามันเลย
จะเล่นนะจะเล่น
อันนี้ศัพท์สากลนะเรียกว่าอะไรศัพท์สากล
เบิร์ด ลูกเบิร์ดเฮ้ยสากลเลยลูกเบิร์ดครับ
อุ้ย
ไม่มีสะดุ้งไม่มีเด้งเลย
6.2
นี่พี่ครับพี่ครับเรา
การทำงาน
เออ
อ่ะโอเคไปนั่งเดี๋ยวสรุปก็เหลือ
ว่า